โอเคครับได้ทำการแจ้งเตือนประชาชนตามที่ได้ร้องขอมาเรียบร้อยนะครับ ทราบครับ ทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์แจ้งเตือนประชาชนอีกนะครับไม่ใช่แค่ในเขตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือในเขตของอีสานใต้เท่านั้นนะครับเมื่อกี้ผมลงไลฟ์ไปเพื่อไปหาข่าวมาใหม่นะครับผมเพราะว่าโทรศัพท์มีครึ่งเดียวนะครับตอนนี้นะครับผมมีการประทะแล้วเรียบร้อยนะครับในเขตชายแดนของเรานะครับเขมรยังคงละเมิดสนธิสัญญาหรือการเจรจานอกรอบ แม้การเจรจาให้หยุดยิงตั้งแต่ผู้นำประเทศลงมานะครับรวมถึงท่านแม่ทัพถือว่าเป็นการไม่ยำเกรงต่ออธิปไตยของไทยไม่ยำเกรงต่อ บูรพมหากษัตริย์ไทยนะครับไม่ยำเกรงต่อกำลังพลของไทยที่ไทยไม่เคยไปลุกลานก่อนไม่เคยไปยิงทหารเขมรก่อนไม่เคยไป เผชิญหน้าก่อนนะครับมีแต่ได้ตอบโต้ตามสิทธิของตัวเองเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นการละเมิดอย่างร้ายแรงนะครับ ของประเทศที่อยู่ในโลกนี้ถือว่าไม่มีความเคารพไม่มีความเกรงใจซึ่งกันและกันในความเป็นมนุษย์พื้นฐานความเป็นมนุษย์นั้นประเทศนี้ไม่มีตั้งแต่พระมหากษัตริย์เลยนะครับพื้นฐานความเป็นมนุษย์ของประเทศกัมพูชานั้นไล่ลงมาตั้งแต่พระมหากษัตริย์ของเขารวมถึงนายกรัฐมนตรีของเขาเองและก็รวมถึงนะครับลูกหลานที่โดนปลูกฝังมาให้มีความคิดในแนวผิดๆนะครับไม่ อยู่ในสังคมที่มันถูกต้องนะครับเราก็ ร่วมประนามกับประเทศนี้นะครับทำให้โลกเนี่ยรู้ว่าประเทศที่ไม่มีสัจจะประเทศที่ไม่มีคำพูดนะครับเป็นประเทศเล็กๆแต่ยังสามหาวจองหองนะครับบังอาจนะครับก้าวที่จะยึดประเทศไทยนะครับทั้งที่ตัวเองก็อยู่ในดินแดนของตัวเองไทยไม่เคยไปลุกลานใดๆทั้งสิ้นนะครับในส่วนของเขาพระวิหารนั้นนะครับต่อให้ไทยเอากำลังพลไปประชิดตรงนั้นนะครับเมื่อเรื่องราวจบเรียบร้อยแล้วไทยก็ไม่สามารถเป็นเจ้าของเขาพระวิหารได้เหมือนเดิมเพราะว่าโลกเป็นคนตัดสินไปแล้วแต่อย่าลืมว่า หลังจากที่มีการให้เวลาเที่ยงคืนอ๋อมันเป็นเหตุแบบนี้นี่เองนะครับ มันเป็นการประทะแบบที่โลกเขากำหนดมาแล้วก็คือว่าให้เวลาเท่านี้เขาเรียกว่า deadline ใน deadline นี่ใครสามารถที่จะคุมพื้นที่ได้แสดงว่าพื้นที่นั้นต้องตกเป็นของประเทศนั้นเท่ากับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับเราลุ้นกันตาเปียกตาแฉะประเทศไทยครองแผ่นดินกลับมาโดยได้เขาพระวิหารกลับมาด้วยโดยพระวิหารเป็นของประเทศไทยรวมถึงช่องบกช่องอานม้าปราสาทตาควายปราสาทตาเมือนธมนะครับปราสาท ต่างๆที่เป็น ผืนแผ่นดินไทยที่เป็นเขาเรียกว่า สมบัติของไทยอ่ะเราได้คืนมาครบจบเรียบร้อยแล้วเขมรมันก็เลยไม่ยอมครับ เขมรมันเลยไม่ยอมตอนนี้นะครับผมนะมันใช้วิธีการที่ผมบอกนะครับผมนะมันใช้วิธีการที่ผมบอกวันนี้ผมมีโอกาสได้คุยกับนักรบชุดดำนะครับเราจะไปไล่เลียงสถานการณ์ตอนนี้เลยนะครับนะตั้งแต่ การปะทะช่องบกเลยนะครับสังเกตไหมครับมีการให้หยุดยิงตั้งนานแล้วนะครับแต่ทำไมมันเริ่มที่ช่องบกเนื่องจากเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมานะครับเขมรมีการเตรียมโดรนนะครับมีการเตรียมทหารรับจ้างทหารรับจ้างที่ว่านี้ผมเคย เสนอข่าวไปตั้งแต่เมื่อคืนในขณะที่ผมลำเลียงอาหารไปที่ชายแดนแล้วนะครับว่าเป็นข้อมูลโดรนติดอาวุธนะครับก็คือบรรทุกอาวุธแล้วก็บรรทุก วัตถุระเบิดนะครับกามิกาเซ่นะครับเป็นของรัสเซียนะครับเป็นของรัสเซียซึ่งคาดการณ์ว่ากลุ่มทหารที่มารับจ้างเนี่ยนะครับมี2อย่างในตอนนี้นะครับที่นักวิชาการหรือว่า คนที่มีความรู้ด้านสงครามเนี่ยนะครับมาบอกว่ามีอยู่2อย่างถ้าบุคคลเหล่านี้ไม่มาจากทหารรับจ้างรัสเซียก็มาจากนู่นเลยครับ แขกเลยครับทีนี้นะครับแขกเลยนะครับเป็นแขกเลยแต่ก็ยังไม่ยืนยันนะครับแต่เบื้องต้นนั้นโดรนที่ ทหารสามารถที่จะดักฟังได้ก็คือเป็นภาษารัสเซียนะครับตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาส่วนโดรนที่บินขึ้นเหนือน่านฟ้าที่กองบิน 21 นั้น นะครับพี่น้องประชาชนอยู่ในบริเวณใกล้เคียงตรงนั้นเนี่ยยืนยันว่าคนบังคับไม่ได้อยู่ต่างประเทศแน่นอนนะครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีผมถึงบอกว่ามันเป็นการ เตรียมการกันไว้แล้วนะครับถ้าโดรนที่บินขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยโดนบังคับโดยชาวต่างชาติอาจจะโดนจ้างมาหรือโดยชาวไทยหรืออะไรก็ตามแต่นะครับจ้างมาเพื่อที่จะมาให้ป่วนกองบิน 21 นี้นะครับผม มันเป็นการป่วนยุทธวิธีของทหารนะครับทำให้เครื่องบินบางอย่างไม่สามารถขึ้นบินได้นะครับเป็นการป่วนมันเป็นการป่วนโดยที่ ประชาชนชาวไทยเราเป็นหูเป็นตาช่วยกันจับได้นะครับคือการบินขึ้นในสหราชอาณาจักรไทยนะครับก็คือในประเทศไทยนะครับเมื่อคืนนี้วันนี้ไม่เอาอีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในจังหวัดอุบลราชธานีก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาส่วนตอนนี้นะครับที่ช่องอานม้าช่องบกมีการประทะอย่างต่อเนื่องนะครับมีทั้งปืนเล็กแต่ผมยังไม่ได้มีการรายงานปืนใหญ่เดี๋ยวจะต้องโทรไปถามด็อกเตอร์กับ ชุดดำอีกรอบนึงนะครับที่ผมเดินทางไปในวันนี้นะ นะครับกองบิน 21 ยังไม่ได้รับรายงานนะครับตอนนี้นะผมมีเบอร์ประสานงานทุกหน่วยนะครับสาเหตุที่ผมลงพื้นที่ไปครบทุกที่บางท่านอาจจะบอกว่าไปทำไมนี่แหละสาเหตุ หนึ่งคือการกระจายข่าวของประชาชนเนี่ยเป็นหูเป็นตาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเราสามารถกระจายข่าวได้1วินาทีเนี่ยตอนนี้ที่ผมพูดอยู่เนี่ยคนรู้ทั้งประเทศแล้วนะครับคนระวังตัวกันได้ทั้งประเทศเพราะไทยเราอยู่แต่กับโทรศัพท์มือถือไม่ได้อยู่กับการสื่อสารการหาข่าวการประชาสัมพันธ์ผักหมักอโหลโปกข่าวโทรทัศน์โบมี่จับโทรศัพท์ขึ้นมาเห็นผมตอนนี้บอกแล้วว่าเตือนภัยกันให้เขาหลุมเขาหยังให้มันเรียบร้อยลบไพ่ให้มันเรียบร้อยมันเป็นการสื่อสารที่ไม่ต้องเปลืองงบประมาณของรัฐเป็นการสื่อสารที่ไม่ต้องเปลืองประสิทธิภาพกำลังพลไม่ต้องเสี่ยงออกไปประกาศประชาสัมพันธ์ผมประชาสัมพันธ์ให้แล้วตรงนี้นะครับช่วยกันนะครับเราในฐานะประชาชนคนไทยมีหน้าที่เท่าเทียมกันมีหน้าที่พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติของเรานั่นกูลิ้นพันกันแล้วบัดเนี่ยแม่มันกูสูน อ่ะต่อเลยนะครับผมนะช่องบกตอนนี้หนักแล้วก็ไปที่ปราสาทดวนโตนก็ยังมีการประทะอยู่แต่อย่าลืมนะครับที่ผมบอกว่าไทยเรามีพื้นที่ที่สูงกว่านั่นหมายความว่าพื้นที่ทั้งหมดของเราเป็น พื้นที่สันปันน้ำเราแบ่งให้เขมรเรียบร้อยแล้วคือเขมรเนี่ยมันอยู่ชั้นต่ำแม้แต่หญ้าก็ยังไม่ไปเกิดที่ประเทศมันเราเนี่ยอยู่สูงแล้วนะครับถือว่าเป็นบุคคลที่อยู่สูงแล้ว ประเทศไทยอยู่สูงการปะทะหรือว่าการรังแกบุคคลที่ ต่ำกว่าด้อยกว่านะทหารไทยไม่ทำตามสุภาพบุรุษดูสิครับในขนาด สามารถที่จะจับเฉลยทหารเขมรได้ก็ยังคงไม่ทำร้ายอะไรเลยให้มันกินข้าวเฉยแล้วก็ปล่อยกลับบ้าน <laughs> ทหารไทยดูสินะครับ โอเคนะฮะต่อเลยนะครับผมตอนนี้มีรายงานเบื้องต้นมาอีกแล้วนะครับเห็นไหมทหารไทยเขาไว้ใจผมเขาเลยให้ผม ประกาศประชาสัมพันธ์ช่วยเขาไปข่าวปลอมมือกูจะถือหลายอยู่ได้แต่นี่ข่าวจริงนะครับ ตอนนี้นะครับเรียบร้อยนะครับผมไปกันที่จังหวัดตราดนะครับ จังหวัดตราดขออนุญาตนะครับนิดนึงนะมีของทหารเรือเข้ามา จังหวัดสระแก้วแนวชายแดนนะครับ จังหวัดสระแก้วแนวชายแดนนะครับ พื้นที่ตาพญาโคกสูงนะครับจังหวัดสระแก้วตอนนี้ประชาชนที่อยู่สระแก้วสังเกตบนท้องฟ้าช่วยกันด้วยนะครับนะจังหวัดสระแก้วตาพญาโคกสูงตอนนี้มีอะไรบินอยู่บนหัวท่านหรือเปล่านะครับช่วยกันสอดส่องแต่อย่าออกไปจากหลังคานะครับขับมันเสียง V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  นั่นช่วยคอมเมนต์บวกหนึ่งบวกหนึ่งมานิดนึงนะครับมีอะไร V V ข้างบนไหมใครมีปืนสอยแม่งล่วงเลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะผิดกฎหมายจังหวัดนี้นะจังหวัดนี้ปกป้องแม่งก่อนเลยใครมีปืนเอาออกมาสอยช่วยกัน เอาออกมาสอยช่วยกันไอ้มี V V อยู่ข้างบนไหมครับนั่นแหละฮะคือโดรนของประเทศกัมพูชาหน้าหมาที่มันส่งแอบเข้ามาในน่านฟ้าไทยโดรนชนิดนี้กองทัพไทยยังไม่สามารถที่จะป้องกันไว้ได้นะครับไม่รู้มันเอาโดรนชนิดไหนมาไอ้พวกจังไรพวกนี้ นะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตานิดนึงนะครับมันเป็นโดรน ติดอาวุธแล้วก็โดรนสอดแนมของทหารรับจ้างของพวกมันเนี่ยนะครับ ว่าทหารไทยเราอยู่จุดไหนอะไรยังไงเพราะฉะนั้นอย่าไปโพสต์เด็ดขาดว่าทหารไทยอยู่จุดไหนนะครับไม่ต้องบอกจุดไม่ต้องบอกปืนเอาแบบเบอร์ก็ได้ใครอยากถ่ายนะครับแต่ที่จริงตอนนี้ไม่สมควรถ่ายเลยนะครับขอรณรงค์ให้ทุกท่านงดการถ่ายทหารนะโอเคนะฮะ เราไปกันต่อนะฮะมีตรงไหนอีกเนี่ย ตอนนี้ทหาร ของเรากำลังเข้าพื้นที่ในแนวปราสาทโดนตวนเสริมกำลังด่วนตอนนี้นะครับ ให้ประชาชนไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจเรามีทหารที่กล้าและที่สำคัญผมอ่านข้อความนี้ผมจะร้องไห้ครับทุกคนบอกว่า พร้อมพลีชีพ ไม่มีแบบนั้นแน่นอนไม่เกิดขึ้นแบบนั้นแน่นอนกับทหารไทยภาวนาให้ทหารไทยปลอดภัยทุกนายไม่มีการสูญเสียตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปวันนี้เป็นต้นไปไม่มีการสูญเสียไม่มีการเกิดอะไรทั้งสิ้นกับประเทศไทยไม่มีอะไรเกิดทั้งสิ้นกับทหารไทยไม่มีอะไรเกิดทั้งสิ้นกับปวงชนชาวไทยขอให้เงียบสงบขอให้เงียบสงบแล้วก็สามารถที่จะรักษาอธิปไตยไว้ให้กำลังใจทหารไทยทุกท่านนะครับผมมีหน้าที่กระจายข่าวตามหน้าที่หลักพลเมืองประชาชนชาวไทยไม่ได้มีตำแหน่งอะไรไม่ได้มีหน้าที่อะไรแต่เป็นประชาชนชาวไทยที่อยากอยู่ยืนหยัดกับทหารในตรงนี้นะครับขอให้ทุกท่านรบอย่าง ความกลัวโบออกผู้ที่ให้ ขอให้ทุกท่าน นะ รบอย่างกล้าหาญนะครับ ทำให้มันจบทำให้มันเสร็จ แล้วก็ เอาความภาคภูมิใจกลับมาเอาชีวิตกลับมาหาลูกหาเมียหาพี่หาน้องนะครับเราเสียเวลามามากพอแล้วนะครับพี่ๆคิดดูนะฮะวันนี้เราทำอยู่พี่ๆทุกท่านทำอยู่ผมเชื่อว่าแน่นอนทุกคนมีลูกมีเมียมีพ่อมีแม่รออยู่ทำไมเราถึงต้องมาอยู่จุดนี้เพราะคำเดียวคือคำว่าชาติของเราคือคำว่าชาติไทยของเราคือคำว่าแผ่นดินของเราถ้าเราทหารขี้ขลาดตาขาวผมบอกเลยว่าเราเสียดินแดนไปเยอะแล้วแต่ทหารไทยกลับยืนหยัดสู้อยู่ตรงนี้รักษาชีวิตและหลายคนรักษาผืนแผ่นดินไทยแม้แต่อนูขุมขนเดียวแม้แต่ดินก้อนเดียวทหารก็ไม่ให้เสียไปนี่คือผืนแผ่นดินไทยผืนแผ่นดินสยามที่เรียกว่าประเทศไทย นะครับที่เรียกว่าประเทศไทยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผืนแผ่นดินนี้บูรพมหากษัตราธิราชเจ้ากว่าจะ สู้สร้างมาเป็นสยามประเทศเสียดินแดนไปไม่รู้เท่าไหร่นะครับตายไปไม่รู้กี่ร้อยคนนะครับ ล้วนเป็นบรรพบุรุษของไทยทั้งนั้นอีสานเหนือออกใต้ตกเป็นไทยทั้งนั้นต่างที่ ภาษาต่างที่วัฒนธรรมแต่เราคือไทยกรีดเลือดเนื้อออกมาคือธงผืนไตรรงค์คือไทยนะครับ คือไทยนะครับแดงอยู่ในขอบ ขาวสว่างและสีน้ำเงินอยู่ตรงกลางนี่คือผืนแผ่นดินไทยไม่มีใครกล้าลุกลานเหยียบหยามในผืนแผ่นดินไทยฝากทุกท่านแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับผมจะรายงานข่าวเรื่อยๆนะ ตอนนี้คอแห้งแล้วนักข่าวกู อยากกูศูนย์ได้กูอยากไปเองได้ตอนนี้ เชื่อไหมทุกคนนะผมเป็นคนรู้คนแรกเลยเพราะทหารขอความอนุเคราะห์ผมมาตอน23 นาฬิกา21ป่ะวะ เมื่อกี้ 21:30 ผมใช้คิดอยู่ประมาณ15 นาทีกูจะโพสต์ดีไหมว่ากูจะเตือนดีไหมเพราะเพจอื่นยังไม่โพสต์เลยยังไม่ได้ไลค์กันเลยไม่ได้โพสต์เลยเอากูจะเตือนดีไหมกองทัพภาคที่2ก็ยังไม่โพสต์กูจะทำไงดีวะ ทหารผมหายไปผมเลยโพสต์ทหารที่แจ้งเตือนผมมาเนี่ย นะครับ ระเบิดลงในตัวเมืองอุบลล่าสุด ขอความชัดเจนครับ ขอความชัดเจนนะครับ ขอความชัดเจนนิดนึง พี่น้องอุบลตอนนี้ปลอดภัยดีไหม ใครหลบอยู่ ใครหลบอยู่ คอมเมนต์มาให้ผมหน่อย ปลอดภัยดีบ่ครับพี่น้องครับ ปลอดภัยดีบ่ ซอยกันเป็นหูเป็นตา 20,000 กว่าคนผู้ได้เฝ้ายามในกันมื้อนี้นะครับ ขอพระบารมีของบูรพมหากษัตริย์ธิราชเจ้าทุกพระองค์นะครับ ปกปักรักษาพี่น้องปวงชนชาวไทยนะ บารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมอัฐิรัชกาลที่ 9 นะครับ ปกปักรักษาทหารไทยทุกคน บารมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเฮานะครับ ปกปักรักษา รวมถึงกำลังใจของพี่น้องทุกท่าน ส่งมาเป็นพลวปัจจัยนะ เป็นพลวปัจจัยร่วมกันเป็นมหาศรัทธา มหาศรัทธาเกาะกำบัง ให้ทหารไทยอย่าเสียเลือด อย่าเสียเนื้อ ระเบิดจริงไหม ระเบิดจริงไหม ในอุบล อย่าเป็นเฟกนิวนะครับ อย่าเป็นเฟกนิวนะครับ เราไม่เอาเฟกนิวนะครับผม เราไม่เอาสิ่งที่มันยังตรวจสอบไม่ได้นะครับ ช่วยกันกระจายข่าวสารที่มันเป็นความเป็นจริงด้วยนะครับ ทุกคนนะ ผมมารายงานข่าวตรงนี้ กว่าผมจะมารายงานข่าวแบบว่าจริงๆ จังๆ ได้เนี่ย ผมก็รู้สึกผิดมาเยอะมากในการแชร์ข่าวปลอมๆ บางคนเขาตื่นตระหนกมันก็ตื่นจริงๆ นะ บางคนเขากลัวมันก็กลัวจริงๆ ไอ้เราเนี่ยมัวแชร์แต่หน้าที่เขาผ่านๆ มาเนี่ยนะครับ คนที่เขากลัวจริงๆ มันมีกันเยอะนะครับ ขออนุญาตให้ทุกท่านได้ไตร่ตรองแล้วก็ตรวจสอบสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ของช่องผมเองเนี่ย ผมมีการตรวจสอบเกือบ 15 นาที ผมถึงจะแชร์หรือโพสต์ออกไปนะ ทุกคนนะครับ มันเป็นผลมากๆ ในสภาวะแบบนี้ มันเป็นผลมากๆ เลยในสภาวะแบบนี้นะครับ มีจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะโทรไปหานุ่นธิดาพร โอเคนะครับ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ ให้ทุกคนปลอดภัยทุกคนในเขตพื้นที่นะครับ ที่มีการปะทะ ไม่ว่าจะเป็นช่องอานม้านะครับ ช่องบกนะครับ หรือจะเป็นบริเวณพื้นที่ต่างๆ นะครับ ปราสาทเขาพระวิหาร ปราสาทโดนตวน ให้ทหารทุกคนรักษาอธิปไตยนี้ไว้นะครับ เนี่ย ทหารเขมรมันชอบลอบกัดตอนกลางคืน อ่ะ อุบลเป็นไงนั่นล่ะ บ่ได้มีตุ่มต่ำแม่นบ่ มันมีคอมเมนต์มา อันเฟกนิวไง อ้ายก็เลยสิยืนยันตรงนี้ไป โอเค ขอบคุณครับผม เอาเร่งด่วนครับ ตอนนี้ที่อุบลนะครับ เมื่อกี้ใครบอกอุบลมีระเบิดลง ระวังนะ คุณอาจจะผิดกฎหมายนะครับ ในสภาวะแบบนี้คุณอาจจะผิดกฎหมายนะครับ กบฏเลยนะครับนี่ โอ้ แป๊บหนึ่งเด้อ นักข่าวก็ตื่นเลยล่ะ อย่าว่าจะตื่นเถอะ กูบ่ทันได้นอนดู ตั้งแต่ไปคุยกับงัวมาเนี่ย โอ้ย ผมตื่น ขอบคุณทุกคนที่แชร์ก็แล้วกันนะครับ นะ ขอบคุณ อันนี้เป็นการแจ้งเตือนนะ ไม่ได้ไปไลฟ์สดเพื่อจะสร้างชื่อเสียงแต่อย่างใดนะครับ แต่ผมเอาชื่อเสียงที่ผมมีเนี่ย แจ้งเตือนประชาชนไปในฐานะเราเป็นประชาชนคนไทย อยู่ในผืนแผ่นดินไทยด้วยกันเนาะ ใช้ผู้ติดตามให้เป็นประโยชน์เกิดกับประเทศชาตินะครับ เกิดมาชาติเดียวเฮ็ดโตให้เป็นประโยชน์จักเทื่อกับประเทศชาติเนาะ ไม่ บังดอนเนี่ย อะไรเนี่ย บังดอนเนี่ยนะครับ บังดอนเนี่ย ถ้าไม่ใช่ความจริง ผมขออนุญาตแคปให้ตำรวจนะ ผมจะไม่ลบแชทนี้นะครับ ไม่ลบไลฟ์นี้นะ อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกันนิดนึงนะครับ ผมขอติดตามพี่ๆทหารผมก่อนนะ ใครมีอะไรด่วนแชทเข้ามาหาผมได้เลยนะ เอาแบบ ว.5 นะครับ เอาแบบ ว.5 เอาแบบ ว.5 ด่วนเลยนะ ในพื้นที่ต่างๆนะครับ จะได้แจ้งเตือนประชาชนเป็นไลฟ์สดกันตอนนี้เลยนะครับ ระวังเขมรมันมาป่วนนะ เขมรน่ะ เฟกนิวส์ เฟกนิวส์เขมร อ่ะ โอเค ทุกท่านพยายามติดตามข่าวสารจากกองทัพภาคที่ 2 หลังจากที่ผมลงไลฟ์นะครับ ถ้าผมขึ้นไลฟ์อีกรอบแสดงว่าผมมีข้อมูลในการแจ้งเตือน ฝากทุกท่านมาเตือนพี่น้องประชาชนด้วยกัน ผมยังยืนหยัดอยู่ตรงนี้ ผมซองดูฮี นี่คือผลผลิตของการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามของท่าน ผมซองดูฮีครับ เมื่อถึงคราววันหนึ่งมีโอกาสได้ตอบแทนคืนสังคม ลุยกันต่อนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาไปหาข่าวแป๊บนึง
เอาพี่น้อง เมื่อคืนนี้เฮาก็พากันลุ้น ลุ้นให้มันฮอดเที่ยงคืนเร็วๆ บ่อยากให้มีการสูญเสียเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง และแล้วเขมรมันก็บ่มีสัจจะอีหลีพี่น้อง มันเริ่มแล้ว มันเริ่มอีกแล้ว ขอให้ทหารไทยทุกคนทุกนายปลอดภัยเนาะพี่น้อง ซ่อยๆกันกระจายข่าวเด้อพี่น้องเด้อ ซ่อยๆกันเป็นหูเป็นตา ทหารเพิ่นก็เฮ็ดงานหนักแล้ว เฮาประชาชนคนไทย ทหารเพิ่นก็เสียสละชีพ เสียสละเนื้อ เสียสละเวลา เสียสละความสุข เพื่อที่จะไปปกป้องคนไทย ประชาชนคนไทยและแผ่นดินไทย คนประชาชนของเฮานี่ เห็นหยังผิดหูผิดตาก็ฟ้าวไปรายงาน ไปบอกกัน ไปเป็นหูเป็นตาซ่อยกันว่าซั่นเถาะ เดี๋ยวนี้มันมาในรูปแบบที่แบบว่าขี้โกง ขี้โกงหลายรูปแบบพี่น้อง ซ่อยๆกันเบิ่ง จะแม่นมันซั่วคัก ซุมห่านี่ เว้ามาละสูน